ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับประกาศได้ตัวจู๊ดเบลลิงแฮมอย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดตัวชุดแข่งใหม่ในวันเดียวกันเลยครับ ล่าสุดครับสโมสรเรอัลมาดริดครับออกแถลงการครับว่าพวกเขาได้ตัวจู๊ดเบลลิงแฮมมาจากสโมสรดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ โดยดีลนี้นะครับจบกันที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านยูโรนะครับบวก add-on แล้วก็จะมีการเซ็นสัญญากันทั้งหมด หก ปีเต็มๆครับ โดยกำหนดการเปิดตัวนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมที่ซานติโกเบอร์นาบิวนะครับจะมีในวันพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีครับ สำหรับนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมครับผลงานยอดเยี่ยมนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นไป สี่สิบสอง นัดให้กับทางดอร์ทมุนด์ยิงประตูไป สิบสี่ ลูก แล้วก็ทำไปถึง เจ็ด แอสซิสต์ด้วยกันครับโคตรโหดครับฟอร์มการเล่นของจู๊ดเบลลิงแฮม ก็ถือว่าได้ของดีมาอีกแล้วนะครับสำหรับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดครับจู๊ดเบลลิงแฮมครับเป็นนักเตะที่เก่งโคตรๆเป็น wonderkid ครับอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีครับแต่เก่งเกินอายุไปเยอะมากครับเรื่องของหัวจิตหัวใจก็ใจสู้ครับไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งสิ้นครับเล่นมิดฟิลด์แดนกลางก็ดีเชื่อมเกมได้ขึ้นไปเล่นตัวบนเติมเกมรุกถือว่าสมบูรณ์แบบไปหมดครับนี่ถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะมิดฟิลด์ตัวกลางที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้เลยก็ว่าได้ครับ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าผลงานของจู๊ดเบลลิงแฮมครับจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนหน้านี้ครับสตีฟแม็กมานามานไมเคิลโอเว่นเดวิดเบคแฮมครับก็ถือว่าเคยนำร่องแล้วนะครับในการไปเล่นกับเรอัลมาดริดและเดวิดเบคแฮมครับก็ถือเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จกับมาดริดครับสามารถคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนได้ด้วยก็ต้องดูครับจู๊ดเบลลิงแฮมจะตามรอยเดวิดเบคแฮมได้หรือเปล่าครับ และนอกจากนี้นะครับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดครับในวันเดียวกันก็มีการเปิดตัวชุดแข่งใหม่ของพวกเขาด้วยนะครับก็นี่แหละครับมีคลิปสีทองแล้วก็สลับกับสีกรมท่านะครับตามภาพที่เห็นนี้เลยนะครับก็ถือว่าดูดีสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยครับสำหรับชุดแข่งของเรอัลมาดริดครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่เป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่าครับกับชุดแข่งใหม่ของเรอัลมาดริดครับแต่สำหรับผมก็ถือว่าสวยไปอีกแบบครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับนักเตะอย่างจู๊ดเบลลิงแฮมแล้วคิดว่าชุดแข่งใหม่ของมาดริดสวยหรือเปล่าครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตั้งเป็นรายการโปรดแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ